สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันที่ 23 นะครับ สิงหาคม 2025 หรือ 68 บ้านเรานะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ มาตั้งแต่ตี 4 กว่าๆกำลังจะเข้าตี 5 เนื่องจากผมมีภารกิจนะครับ พูดตรงๆก็คือไปหว่านปุ๋ยนาข้าว <laughs> ธรรมชาติของชาวนานะครับ ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลหว่านปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่นาข้าว แต่อันนี้ก็คือจะไปต่างจังหวัดนะครับ เป็นนาข้าวที่คุณแม่ยกให้ ก่อนคุณแม่เสียชีวิตนะครับ คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ไปทำเอาเองนะครับ โอ้อายุ 40 กว่าก็เลยได้กลับมาทำนานะครับ มรดกแล้วก็ทำไปนะครับ ก่อนออกเดินทางตั้งแต่ดึก ก็เลยมาอัดคลิปก่อนดีกว่ามานั่งเช็คข่าวว่ามีอะไรบ้าง เมื่อวานก่อนนอนตั้งแต่ 2 ทุ่มยังไม่มีข่าวอะไร ใหม่ๆเข้ามานะครับ ที่เป็นแบบข่าวใหญ่ๆ หรือ การเคลื่อนไหวอะไรนะครับ วันนี้ตอนเช้าก็มารวบรวมข่าวนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมก็ยังไม่มีอะไร ที่เป็น breaking news หรือแบบว่า ชวนตื่นเต้นนะครับ มีแต่ข่าวทั่วไปนะครับ แต่เมื่อคืนนะครับมีฟุตบอลแข่งขันนะครับ เมื่อคืน เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก1คู่นะครับเวสต์แฮมกับเชลซีนะครับ เกรแฮมพอตเตอร์เจอทีมเก่า ปรากฏว่าเวสต์แฮมนำก่อนนะครับ 1-0 จากปาเกต้า แต่เชลซีตีเสมอได้นะครับจากเปโดรจากนั้น ยาวครับ ทั้งเนโต้ ทั้งเอนโซ ก่อนจบครึ่งแรกพาเชลซีบุกไปนำ1-3นะครับครึ่งหลังมาไกซิโดและก็ชารูบา กดให้เชลซีนะครับ ชนะไปนะครับ เวสต์แฮมแพ้ไป 1-5 ให้เชลซีนะครับเชลซีขึ้นจ่าฝูงแล้วนะครับปีนี้ พอแข่งนัดที่2เชลซีก็ขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับ และมาลาลิก้าครับเบติสชนะอาราเวสไป 1-0 ที่บุนเดสลีกาครับบาเยิร์นมิวนิกชนะไรซิกไป 6-0 ดีอาร์ตทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับนัดนี้น่าจะเป็นผลงานจาก Make in English นะครับโอริเซ่ ยิง 2 ประตูนะครับแฮร์รี่เคนส์นะครับกดแฮตทริกในช่วงท้ายนะครับไปถึง 3 ลูกนะครับรวมเบ็ดเสร็จ ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไรซิกไป 6-0 นะครับศิษย์เก่าพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอริเซ่ดีอาร์สนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคน ที่สำคัญนะครับอันนี้ใช้คำว่าสำคัญเพราะว่า มีข่าวจากฝั่งบาเยิร์นว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจโอริเซ่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับให้การจับตามองและอาจจะมาดึงตัวโอริเซ่ ในอนาคตเนื่องจากนักเตะนะครับโอริเซ่นะมีค่าฉีกสัญญาอยู่แล้วทำไมลิเวอร์พูลมองโอริเซ่ เพราะลิเวอร์พูลจะหาตัวแทนซาร่าในอีกประมาณปีถึง2ปี ฟอร์มตอนนี้ด้านขวาโอริเซ่ทำได้ดีนะครับเหมาะแก่การมาเป็นตัวแทนของซาร่า ฝั่งข่าวจากบาเยิร์นหมายถึงว่าในลักษณะของสื่อ ที่เขาเกาะติดบาเยิร์นนะครับเขาวิเคราะห์ไว้อย่างนี้นะครับและโอกาสที่จะเสียตัวนักเตะไปมีเพราะว่าอะไรครับเพราะโอริเซ่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ในนั้น แล้วตัวบาเยิร์นเองล่ะ จะป้องกันอย่างไร ทางแหล่งข่าวของเขานะครับมา ก็บอกว่าประมาณว่า น่าจะต่อสัญญาใหม่แล้วก็เอาค่าฉีกสัญญาออกไปสิ แต่ตัวบาเยิร์นเหมือนยังไม่ทำอะไร และข่าวบางแหล่งก็บอกว่าบาเยิร์นยุคนี้เหมือนซื้อตัวแล้วก็ทำตัวแบบประหยัด ซึ่ง ตัวบาเยิร์นเอง อนาคตที่จะซื้อตัวนักเตะในซัมเมอร์นี้น่าจะไม่มีแล้วแต่จะเป็นเน้นการยืมตัวในท้ายฤดูกาลมากกว่า อันนี้ก็ รอดูนะครับมันเป็นข่าวนะครับที่แน่ๆลิเวอร์พูลเราถามว่าสนไหมผมคิดว่าสน นะครับเพราะฟอร์มดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งขวาอีกปี2ปีตอนนี้เจ้าตัวอายุประมาณ 23-24 ใช่ไหมครับ ปีหน้าก็น่าจะ 24-25 อย่างเงี้ย ถ้าจะดึงมาช่วงอายุเนี้ยพอดีนะครับ 24-25 ลิเวอร์พูลชอบ แล้วก็จากลีกบุนเดสลีกาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผิดหวังนะครับ ที่ลิเวอร์พูลดึงมาไม่ว่าจะเป็นโซโบนะครับ เอนโดและล่าสุดนี้ก็อิกิติเก้นะครับ แม้แต่น้องกาบอย่างเงี้ยที่ดึงมาจากบุนเดสลีกามักจะมาทำได้ดีนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับนะ อันนี้คือผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวที่พ่วงมาด้วยนะครับ อิตาลียังไม่ได้เตะนะครับแต่ที่ฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ชนะไป1-0นะครับ ทีมนี้ชื่ออะไรนะ อ่านไม่ออกนะครับภาษาฝรั่งเศสไม่อยากอ่านนะครับบางทีพอไม่รู้แล้วอ่านไม่ได้ แต่บิ๊กแมตช์ฝรั่งเศสที่น่าสนใจก็คือมาร์เซย์กับปารีส FC นะครับ อันนี้น่าดูเพราะว่าเดือดแน่นอนครับ ทีมจากปารีสไปเยือนมาร์เซย์นี่แล้วไอ้ปารีส FC นี่ที่เป็นทีมแท้ๆของปารีสนี่ ไปเยือนมาร์เซย์นี่โอ้โหบันเทิงเริงใจแน่นอนนะครับ ข่าวซื้อขายของ อิซักก็ยังไม่มีข่าวเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากการแถลง press conference ของ เอ็ดดี้ฮาวนะครับที่บอกว่าอิซักไม่ได้ลงแน่นอนในวันจันทร์ครับยังไม่มีชื่อ อาร์เนอร์ก็บอกว่าได้ข่าวว่าฝั่งนู้นไม่มีอิซักก็แค่ประมาณนั้นนะครับเหมือนแซวกันไปกันมานะครับแต่ของนิวนี่คงไม่ได้แซวหรอกครับของนิวคงเป็นอะไรที่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับข่าวของอิซักแล้วก็เรื่องของอิซักเพราะว่า อะไรครับ เพราะการไม่ย้ายทีมของอิซักมันก็ส่งผลต่อทีมนะครับสปิริตในทีมที่แตกเป็น2ฝั่งตอนนี้นะครับเท่าที่ทราบมานะครับมันก็บอกว่าแตกเป็น2ฝั่งแล้วนะครับ หากนิวคาสเซิลจัดการไม่ดีนี่ทีมอาจจะแตกหนักกว่านี้ได้นะครับ ดังนั้นผมจากตรงนี้ผมก็เชื่อว่าบางทีอาจจะ ขายก็ได้นะครับ บางทีนิวอาจจะขายก็ได้ ถ้ากล่อมอิซักไม่อยู่ ซึ่งจากประวัติในการย้ายทีมของอิซักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ไม่ว่าจะเป็นโซเซดัดเนี่ยการจากลาก็ไม่ค่อยได้สวยงามเสมอนะครับ เท่าที่ดูนี่ก็คือเป็นลักษณะนี้แหละครับ และนักเตะตอนนี้นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสโมสรและ ต้องการย้ายทีมแต่ทีมยังไม่สามารถปล่อยตัวไปได้ หรือ ไม่ยอมขายหรืออยากขาย แต่ขายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอิซักนะครับของนิวคาสเซิล ซานโชของแมนยูแล้วก็กานาโชของแมนยูที่ว่าจะไปเชลซีนะครับแต่ยังไม่ได้ here we go นะครับ รวมถึงตัวนิวคาสเซิลเองนะครับก็หวังอยากได้วิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ด แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ พอๆกันกับอีซักที่ลิเวอร์พูลอยากได้แต่ก็ยังไม่ได้แต่ก็ต้องรอท่าทีของฝั่งโน้นนะครับว่าจะยอมขายไหมนะครับ ไม่งั้น ก็ย้ายทีมไม่ได้นะครับก็ไม่ได้ขายส่วนเกฮีนะครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับเหมือนกับว่าประธานวิลล่ายังยืนกรานว่าฉันอยากได้40ล้านแต่ลิเวอร์พูลไม่ยอมจ่าย ถึง40ล้านแน่นอนครับก็รอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับ ผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับจากเพจ LFC นะครับ Backing นะครับซึ่งเป็นบทความที่ดีนะครับอ่านแล้วโดยเฉพาะเบื้องหลังการย้ายตัวของอิกิติเก้นะครับจึงขออนุญาตทางเพจนะครับนำมาเล่าให้เพื่อนๆเราฟังนะครับ เขาบอกว่าเอกิติเก้นะครับ ลิเวอร์พูลนี่ทำการวิจัยแล้วก็ดึงตัวเอกิติเก้มานะครับโดยใช้ชุดข้อมูลนะครับ ซึ่งปรากฏว่าค่า XG ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ดีกว่านูนเยสนะครับไม่ได้ดีกว่านูนเยสแต่ทำไมลิเวอร์พูลยังคว้าตัวอิกิติเก้เนื่องจากลิเวอร์พูลทำการวิจัยนะครับในบทความกล่าวไว้ว่าทำการวิจัยว่า สิ่งที่อิกิติเก้มีนะครับรวบรวมข้อมูลตั้งแต่การหาพื้นที่การเลี้ยงบอลการพาบอลขึ้นหน้าการจ่ายบอลการตัดสินใจนะครับ ความเร็วในการเล่นนะครับ ของอิกิติเก้มารวมไว้นะครับและสิ่งจุดเด่นของอิกิติเก้อีกอย่างนึงก็คือว่า เขาวิเคราะห์ในชุดข้อมูลที่อิกิติเก้เจอคือคู่แข่งที่อิกิติเก้เจอและคุณภาพทีมนะครับ จากข้อมูลเหล่านี้นะครับทำให้อิกิติเก้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับฮาแลนด์อิซักและก็ประธานเป้ ซึ่งทำคะแนนได้สูงนะครับจากการวิจัยของลิเวอร์พูล สังเกตนะครับในนั้นจะมีอิซักด้วย นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมลิเวอร์พูลอยากได้อิซักเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นอิกิติเก้นะครับยังมีจุดแข็งคล้ายๆกับซาร่า ก็คือ 1. สร้างโอกาสสำคัญ และ 2. การยิงประตูในจังหวะสำคัญ ที่ทำได้ดีเหมือนกับซาร่านะครับ ตรงนี้อิกิติเก้ทำได้ดีเหมือนกับซาร่านะครับเช่นการเปิดบอลการสร้างโอกาส หรือการยิงประตูในจังหวะสำคัญสำคัญตัดสินเกมได้นะครับนี่เป็นจุดแข็งนะครับ และขมวดปมว่าสุดท้ายแล้วอิกิติเก้เนี่ยลิเวอร์พูลติดต่อไปตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ จับตาแล้วก็ติดต่อไปตั้งแต่มกราคมไม่ใช่เพิ่งมาติดต่อหลังตลาดปิดตลาดเปิดนะครับลิเวอร์พูลเดินดีลนี้ตั้งแต่มกราคม เหมือนกับฟลอเรียนเวสเห็นไหมครับที่เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเดินเกมนี้ตั้งนานแล้วทำให้บาเยิร์นเนี่ยจำเป็นต้องถอยบาเยิร์นกว่าจะเดินเกมลิเวอร์พูลก็คุยไปนานแล้วเอกิติเก้ก็เหมือนกันครับแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้รีบคว้าเอกิติเก้เนื่องจากในช่วง ที่กำลังจะคว้าตัวเกิดเหตุกับโชต้านะครับอย่างที่เราทราบกัน ลิเวอร์พูลก็เลยเบรกเรื่องนี้ทำให้นิวคาสเซิลเข้ามาในช่วงนั้นนะครับแล้วก็เดินหน้าเจรจาแต่เหมือนเอกิติเก้นะครับเจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลแล้วนะครับทำให้เขารอลิเวอร์พูลทำการยื่น ออกไปนะครับลิเวอร์พูลก็เลยเมื่อถึงเวลาที่สมบูรณ์ก็ยื่นแล้วก็คว้าตัวออกมาได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ บทความนี้ต้นฉบับมาจากพอจอยของ The Times นะครับแปลโดย LFC Backing นะครับ ขอบคุณสำหรับบทความที่แปลมานะครับเพราะว่าให้อ่านเองผมก็อ่านไม่ออกหรอกครับภาษาอังกฤษ ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นนะครับจึงอ่านตามเพจของไทยเรานะครับเพจดีๆต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเพจพี่หมวยเพจพี่กบ เพจพี่หนุ่มแจ็คกี้อดิศรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะอ่านแต่เพจเหล่านี้นะครับเพจแมนสแตนต่างๆนะครับหรือช่องข่าวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างสยามสปอร์ตนะครับ คือเราอ่านแล้วเราพอรู้ต้นทางแล้วเราก็เรารู้ปลายทางแล้วว่าข่าวเป็นอย่างเงี้ยก็ไปหาข่าวอื่นๆนะครับที่ว่ามันใกล้เคียงกันไหมหรือมันเป็นแค่ข่าวหลอกหรือเป็นแค่ข่าวลือควรเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังไหมนะครับคือจะเน้นอะไรที่ฟังแล้วเหมือนจะมีข้อมูลมีน้ำหนักที่น่าฟังน่าเชื่อถือนะครับ ก่อนจะเอามานั่งเล่าให้ฟังนะครับ ไล่เช็คข่าวเพจต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับอ่ะ ไปเรื่องทั่วไปดีกว่าครับ เรื่องการเมืองขอละไว้นะครับแล้วแต่คนชอบเนี่ยไปเจอเรื่องนี้น่าสนใจครับ วันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนะครับมีกรมอุตุเผยว่าน่าจะมีพายุเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เตือนกันไว้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยครับเคลื่อนตัวเข้าฝั่งเวียดนามลาวตอนบน ส่งผลให้ไทยได้รับผลกระทบในวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคม 68 จะมีฝนตกหนักและลมแรง อยากบอกว่ามาเลยครับ เพราะตอนนี้ น้ำในนาข้าวมันยังไม่พอเพียงนะครับ คือพายุมันมาบ่อยไหมมันก็ปีนี้ยังไม่บ่อยนะครับแต่ฝนตกบ่อยไหมตกบ่อยแต่ทีนี้ที่มันมาเนี่ยมันไปผลกระทบต่อพี่น้องภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนมากกว่า แต่อีสานตอนล่างนะครับศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญสุรินทร์บุรีรัมย์อย่างเงี้ย นาข้าวน้ำยังไม่พอเพียงนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไป ภาคเหนือตอนบนได้ไหม ไม่ต้องไปอีสานตอนบนได้ไหมหันลงมาใส่อีสานตอนล่างแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับเอาให้น้ำท่วมประเทศเพื่อนบ้านเอ้ยพูดไปพูดผิด เอาให้น้ำมันพอเพียงนะครับกับประเทศไทยตอนล่างนะครับเอ้ยอีสานตอนล่างนะครับ ส่วนเพื่อนบ้านเขาก็ นะครับประมาณนี้ก็หวังว่าฝนจะเข้ามานะครับเพื่อให้น้ำท่าสมบูรณ์ในอีสานตอนล่างนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่ผมอยู่อย่างศรีสะเกษนี่น้ำยังขาดแคลนนะครับมาเลยนะครับพายุอย่าขึ้นตอนบนเด้อลงมาอีสานตอนล่างนะ ประมาณนี้นะครับขอวิงวอนประมาณนี้อย่าลืมนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับมีฟุตบอลแข่งขันหลายคู่นะครับอ้าวไปไหนแล้วปั๊บ พรีเมียร์ลีกนะครับเริ่มต้นด้วยแมนซิตี้เจอท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็ต่อด้วยบอร์นมัธกับวูฟเบรนท์ฟอร์ดกับวิลล่าเบิร์นลีย์กับซันเดอร์แลนด์อาร์เซนอลกับลีดนะครับ นะบิ๊กแมตช์มาตั้งแต่โอ้โหหัววันเลยนะครับน่าสนใจน่าดูนะครับส่วนลีกอื่นๆก็ไปติดตามกันได้นะครับของลิเวอร์พูลเราเป็น Monday Night ครับเยือนนิวคาสเซิลหนักหน่วงแน่รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ตอนนี้ 5:00 นแล้วขออนุญาตไปปฏิบัติภารกิจหว่านปุ๋ยก่อนนะครับสวัสดีครับ